หมายเหตุ ในเรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้เป็นแคนนอนของเดฟโดยตรง แต่เอามาขยายความและภาพให้เห็นชัดมากขึ้น จะมีการเพิ่มบทพูดและเนื้อหาต่างๆเข้าไปเพื่อทำให้การเล่าเรื่องนั้นลื่นไหลมากขึ้น โปรดรับชมเพื่อความสนุกนะครับ
เอ่อ นี่นุกนายมีเพื่อนที่แบบสนิทกันมากๆบ้างไหม
ถ้าเป็นเรื่องนั้นก็เคยนะ
อืมเคยเหรอนายหมายความว่ายังไงเหรอ
ก็อย่างที่ฉันบอกไปแหละ แค่เคยนะ เกสหกหกหกปีศาจร้ายผู้เสียสูญเสียตัวตน เกริ่นก่อนในเมืองโรบล็อกเซียก็จะมีตัวละครหลายแบบหลายประเภทแต่แบ่งออกเป็นหลักๆเป็นสามประเภทก็คือนูบ เบคอนและเกส แต่ถ้าเป็นในเมื่อก่อนจะพวกเกสนั้นจะเป็นประเภทที่ไม่ค่อยได้รับความสนใจเท่าไหร่ ทั้งการที่จะไม่สามารถสื่อสารกับคนอื่นได้แบบปกติ การที่จะไม่มีชื่อของตัวเอง ชื่อของ Guest ทุกคนในสมัยนั้นจะเป็น Guest และตามด้วยเลขไปเรื่อยทำให้พวก Guest ส่วนใหญ่ก็จะถูกรังแกและแน่นอนด้วยความที่ชื่อตามด้วยเลขทำให้พวก Guest มีเลขแปลกๆก็ถูกรังแกเป็นพิเศษเช่น เก้าหนึ่งหนึ่งห้าห้าเจ็ดเจ็ด แล้วก็แน่นอนว่าหกหกของเราด้วยเช่นกัน ด้วยความที่เลขหกหกเป็นเลขที่เป็นตัวแทนความชั่วร้ายและปีศาจซาตาน ทำให้เกสหกหก เกสลำดับที่หกร้อยหกสิบหก เมื่อเขาเกิดขึ้นมาทำให้เขาถูกรังแก แล้วก็มีคนสร้างข่าวลือว่าตัวของเกสหกหกเป็นปีศาจร้าย ทำให้ตัวของเกสหกหกที่สื่อสารไม่ได้ทำให้มีเพื่อนอยู่แล้วก็ทำให้เขาเหมือนเป็นตัวอันตรายเข้าไปอีก ถึงขั้นทำให้ตัวของบิดเดอร์แมนต้องจับตามองตัวของเกสหกหกตลอดเวลา เกสหกหกที่หมดอะไรทำเพราะว่าเขาทำอะไรไม่ได้อีกแล้ว ได้เลือกที่จะเดินเล่นที่ชายหาดในช่วงเย็น เขาก็เดินเตะทรายไปเล่น จ้องมองทะเลที่พระอาทิตย์ใกล้จะตกดิน ภาพนั้นมันช่างงดงามเสียกระไรแต่ตัวของเขาไม่ได้รู้สึกอะไรกับมันเลย ความรู้สึกมันตายด้าน เฮ้ นายน่ะ เขาหันไปมองพบเป็นนูบคนหนึ่งที่เหมือนจะเรียกเขา เขาหันไปมองข้างหลังและหันกลับมาชี้ที่ตัวเอง สื่อสารว่าเรียกเขาเหรอ ใช่ นายนั่นแหละ เขาชี้ที่ตัวเองและชี้ไปที่นูบเหมือนจะสื่อสารว่าจะให้เดินเข้าไปหาไหม แต่เหมือนนูบก็ไม่เข้าใจมันหรอก เออ นายจะพูดอะไรเหรอ เข้ามาหาฉันสิ จะได้สื่อสารกันได้รู้เรื่อง เกสโหหกยกนิ้วโป้งเหมือนจะบอกว่าโอเค แล้วเขาก็เดินเข้าไปหานูบโอ้ นายตัวสูงเหมือนกันนะเนี่ย เขาก็พยายามสื่อสารว่าตัวเขากับนูบก็ตัวเท่ากันนั่นแหละ แต่นูบก็ไม่เข้าใจอีกแล้ว เออ ช่างมันเถอะ แล้วนายชื่ออะไรล่ะ เกส เขาก็ไม่รู้จะบอกยังไง เขาเลยเขียนชื่อตัวเองลงบนทราย เป็นคำว่าเกสโฮหก นูบที่เห็นชื่อนั้นก็เหมือนจะตกใจเล็กน้อย เกสหกหกที่เห็นสีหน้าของนูบก็เตรียมตัวเดินหนี แต่เขาก็หยุดถูกหยุดด้วยเสียงของนูบ เลขสวยนะเนี่ย สามตัวเป๊ะเลย เกสหกหกแปลกใจที่นูบไม่ได้หวาดกลัวเขาเลย นูบเห็นสีหน้าที่แปลกใจของเกส เขาเลยพูดไปว่า ฉันเคยได้ยินข่าวลือของนายอยู่นะ แต่ฉันคิดว่ามันค่อนข้างจะไร้สาระไปหน่อยนะนายว่าปะ เกสหกหกพยักหน้าสื่อสารว่าใช่ ฉันระเบื่อมากเลยอะ พวกคนที่แต่งเรื่องขึ้นมาเนี่ยสร้างชื่อเสียให้คนอื่นไปทั่ว เกสหกหกพยักหน้าสื่อว่าจริง เขาก็คุยกันไปเรื่อยถึงแม้จะไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ เพราะคนนึงก็พูดแบบปกติไม่ได้ อีกคนก็ไม่ค่อยเข้าใจ แต่พวกเขาก็พยายามคุยกัน เรื่องต่างๆ ทั้งเรื่องของที่ชอบ ชีวิตความเป็นอยู่ นายชื่อเกสหกหกใช่ไหม นายไม่เคยคิดเหรอว่ามันยาวไปน่ะ เกสหกหกเอามือเท้าคางเหมือนกำลังคิด ไม่ลองหาชื่ออื่นดูเหรอ เช่น อะไรดีนะ เกสหกหก ก็คิดเช่นนั้น งั้นก็ ซิกเซอร์ ไหม ก็นายมีเลขหกตั้งสามตัวนี่ ซิกเซอร์ก็น่าจะเหมาะกับนายนะ ว่าไหม เกสหกหกพยักหน้าแสดงออกว่าเขาชอบชื่อนั้น งั้นฉันเรียกนายว่าซิกเซอร์นะ โอเคไหม ซิกเซอร์พยักหน้า ต่อไปนี้ผมจะขอเรียกเขาว่าซิกเซอร์ด้วยนะครับ อ๋อ ใช่ ฉันชื่อนูบนะ ยินดีที่ได้รู้จักเพื่อน ซิกเซอร์ยิ้มออกมา เป็นรอยยิ้มที่เกิดจากความสุขที่ออกมาจากใจของเขาจริงๆ นายยิ้มเหรอ ซิกเซอร์เงยหน้าขึ้นมามองนูบ เวลานายยิ้มนี่ก็ น่ารักดีนะ ทั้งคู่ก็ออกไปทำกิจกรรมต่างๆด้วยกัน ลงทัวร์นาเมนต์ต่างๆ และคว้าชัยชนะกันมาได้ทุกครั้ง ถึงจะมีพลาดบ้างแต่ทั้งคู่ก็ไม่เคยโทษกันเลย ทั้งคู่มีความสุขมากๆ ทั้งคู่มีช่วงเวลาที่ดีร่วมกันในชีวิต ความสุขที่ซิกเซอร์ไม่เคยได้สัมผัสตอนนี้เขาได้รับรู้แล้ว เขานั้นเชื่อใจนูบมากๆ และเขาก็มั่นใจว่านูบก็เชื่อใจเขาเหมือนกัน เวลาผ่านไปนานเข้าซิกเซอร์กับนูบก็ยังคงทำกิจกรรมต่างๆด้วยกัน ทั้งคู่ไปลองเล่นเพนบอล โอ้ย ซิกเซอร์ ฉันเหลือชีวิตสุดท้ายแล้วนะ ซิกเซอร์ นูบหันมาไม่เจอซิกเซอร์ ซิกเซอร์ นายตกรอบไปแล้วเหรอ
เฮ้ยเหลือคนเดียวใช่ไหมงั้นก็จบสินะ
บ้าเอ้ย กระสุนเพนบอลพุ่งเข้าหลังของไอคนนั้น มันคือกระสุนของซิกเซอร์ที่แอบดักยิงอยู่ข้างหลัง ผู้เล่นห้าสี่เก้าตกรอบ
เวทเอ้ยโอ้โห
ซิกเซอร์ นายแอบตรงนั้นเหรอ นูบพุ่งไปกอดซิกเซอร์ นึกว่านายตกรอบเลยสิ การแข่งขันจบลงแล้ว ไปลองประลองดาบที่ Sword Fight on the High
คู่ต่อไปมาได้เลย
ซิกเซอร์ปะทะนูบ อ่อนให้ฉันหน่อยนะ ฉันไม่เก่งดาบอะ ซิกเซอร์พยักหน้า
เอา เริ่ม
คู่ก็ประลองดาบกันไปแต่ซิกเซอร์ก็ได้โชว์กระบวนท่า ต่างๆที่แสนงดงามและอ่อนนุ่มจนเอาชนะนูบมาได้ นายนี่เก่งจังเลยนะ อันนี้อ่อนแล้วใช่ไหมเนี่ย ซิกเซอร์ดึงมือนูบขึ้นมายืน
โอ้โห นี่ไอ้หนุ่ม ฝีมือดาบของนายก็ใช่เล่นนะ สนใจมาเป็นศิษย์ของฉันไหม
เออผมว่าเขาไม่สนใจหรอกครับ
นี่ฉันไม่ได้พูดกับเธอนะ แต่เธอก็เก่งนะ แต่ยังไม่เท่าไอ้หนุ่มนี่นะ
เออ ขอบคุณครับ <laughs> ซิกเซอร์เรากลับกันเถอะ ซิกเซอร์พยักหน้าทั้งคู่ก็เดินออกจากสนามไป
เอ่อ นี่ฉันพูดอะไรผิดหรือเปล่า
ไม่รู้สิคะ
ทั้งคู่ก็ได้ไปลองเล่นสเก็ตซิกเซอร์ก็สามารถโชว์ลีลาอันแพรวๆของเขาได้อย่างเต็มที่ต่างจากนูบที่ก็ยังเล่นไม่ค่อยเป็นสักเท่าไหร่ เล่นยากชะมัดเลยไอ้เจ้าสเก็ตนี่มันเล่นยังไงเนี่ย ซิกเซอร์หัวเราะเล็กๆนี่ซิกเซอร์ มันไม่สนุกนะ ซิกเซอร์ยิ้มและเดินเข้าไปดึงนูบขึ้นมาพานูบไปหาคนคนหนึ่งเออจะเรียกว่าคนได้หรือเปล่านะ
อ้อไง
นี่ใครเหรอซิกเซอร์ครูฝึกเหรอ ซิกเซอร์ยักไหล่
ฉันชื่อเวโรนิก้า หรือจะเรียกว่าฉันว่าวีก็ได้นะ
เออไงครับคุณวี
พวกนายคงอยากให้ฉันฝึกสอนสเก็ตบอร์ดให้สินะ
ก็ประมาณนั้นครับ ซิกเซอร์ไปนั่งดูนูบที่ฝึกสเก็ตบอร์ดกับวีเขาก็นั่งคิดกับตัวเอง
ถ้าฉันพูดได้มันก็จะดีสินะ จะได้คุยกับเขารู้เรื่อง ฉันจะพูดได้จริงๆ
ซิกเซอร์นั่งคิดกับตัวเอง แต่มันก็จะมีอยู่คนหนึ่งที่เฝ้าดูและรู้ว่าซิกเซอร์กำลังคิดอะไร สเปกเตอร์มึงอีกแหละ มันก็ได้คิดแผนอะไรบางอย่าง สเปกเตอร์มันปลอมตัวเป็นบุคคลหนึ่งมาจับตาดูตัวของนูบแล้วถ้าถามว่าทำไมต้องเป็นนูบทำไมไม่ไปดูซิกเซอร์ล่ะ เพราะว่าสเปกเตอร์มันรู้ว่าซิกเซอร์เป็นห่วงนูบ และจะไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายนูบอย่างแน่นอน ถ้ามันไปตามซิกเซอร์เขาก็แค่เมินและไม่สนใจ แต่ถ้าเป็นนูบยังไงยังไงซิกเซอร์ก็ต้องสนใจแน่นอน ซิกเซอร์ก็เห็นเข้าจึงรู้สึกไม่สบายใจและรีบพานูบออกจากสถานที่แห่งนั้นทันที พวกเขาได้กลับบ้านแต่มันก็ยังคงตามมา ผ่านไปหลายวันเข้ามันก็ยังไม่หยุด จนในตอนคืนของวันหนึ่งซิกเซอร์ออกจากบ้านของนูบตอนเขาหลับเพื่อไปตามหาไอ้คนที่สะกดรอยตามพวกเขา เขาออกมาตามหาจนเจอมันอยู่ที่บ้านของนูบและจ้องมองเข้าไปในบ้าน เขาจึงวิ่งเข้าไปหวังจะจับมัน แต่มันก็ หลุดและวิ่งหนีไป เขารู้ดีว่าถ้าปล่อยให้มันรอดไปนูบจะต้องเป็นอันตรายแน่ๆ เขาจึงวิ่งตามไปและจู่ๆเมื่อเขาก้าวออกจาก หน้าบ้านของนูบ ความรู้สึกก็เปลี่ยนไป เขาถูกวาร์ปมาในสถานที่แห่งหนึ่ง มันมืดมิด พื้นที่เต็มไปด้วยน้ำ เขาได้ยินเสียงอะไรบางอย่างแว่วมาตามทาง เขาเลยเดินตามเสียงนั้นไป ในทางที่มืด และพื้นก็มีแต่น้ำ เขาพบสิ่งมีชีวิตบางอย่าง มันก็พูดกับเขา
เจ้าไม่เบื่อบ้างเหรอ กับการใช้ชีวิตแบบนี้ เจ้าเคยสงสัยบ้างไหม แต่ข้าสามารถช่วยเจ้าได้ ข้าสามารถให้สิ่งที่เจ้าต้องการได้ เจ้าจะรับ หรือจะเป็นไอ้ใบ้แบบนี้ต่อไปกันล่ะ จะยอมเป็นรองงั้นเหรอ
ซิกเซอร์คิดกับตัวเอง ถ้าเขารับข้อเสนอไป จะเกิดอะไรขึ้นกับตัวเขาบ้าง แต่ถ้าเขารับ เขาก็จะสามารถคุยกับเพื่อนสนิทที่สุดของเขาได้นูบ เขาก็อยากพูดคุยกับนูบมาโดยตลอด อยากจะได้พูดคุยกับผู้คนต่างๆ เขาก็คิดอยู่สักพัก และรับข้อเสนอนั้น
เยี่ยมมาก เจ้าเลือกได้ดีมากเลย
ซิกเซอร์ได้รับสคริปต์บางอย่างมา เขาก็พอรู้อยู่ว่าสคริปต์นี้มันคืออะไร และเขาก็รู้ว่ามันอันตรายมากๆ แต่ก็เพื่อที่จะได้สานสัมพันธ์กับเพื่อนเขา เขาก็ยอม ซิกเซอร์ก็กลับมาจากห้องนั้น เขามีนิสัยที่เปลี่ยนไปเล็กน้อย จากคนใจเย็นกลายเป็นคนอารมณ์ร้อน จากคนอ่อนโยนก็กลายเป็นคนที่แข็งกระด้าน และนั่นและแน่นอนว่าเขาได้รับความสามารถในการพูดมาแล้ว เขาก็กลับไปหานูบที่บ้าน นูบที่เห็นเขาก็พุ่งเข้าไปถามด้วยความตกใจ นี่นายไปอยู่ไหนมาเนี่ย
นายหมายความว่าไง
ก็นายนะเดี๋ยวนะ นายพูดได้เหรอ
ทำไมล่ะมันไม่ดีเหรอ
ไม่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 ฉันฉันหมายถึงมันมันก็ดีแหละแต่ได้ไงอ่ะ
แล้วนายหมายความว่าไงว่าฉันหายไป
ก็นายหายไปตั้งหลายวันอ่ะ
งั้นเหรอแต่ก็ช่างมันเถอะตอนนี้ฉันกลับมาแล้วไง
ก็จริงแถมตอนนี้นายยังพูดได้ด้วยก็ถือว่าดีอยู่มั้ง พวกเขาก็ออกไปทำกิจกรรมต่างๆด้วยกันเหมือนทุกครั้งแต่ครั้งนี้ไม่เหมือนเดิม นูบนั้นสังเกตว่าซิกเซอร์นั้นดูสนใจชัยชนะมากเป็นพิเศษทั้งที่เมื่อก่อนเขาไม่ใช่คนแบบนี้ ทุกครั้งที่จบการแข่งขันเขาจะมัวแต่จ้องไปที่ leaderboard เพื่อดูอันดับของตนถ้าเขาไม่ใช่ที่หนึ่งก็จะหัวเสียและตัวของซิกเซอร์ก็มีความเปลี่ยนแปลงทางร่างกาย เขาเขาแข็งแกร่งขึ้นว่องไวขึ้นเร็วขึ้นแต่อารมณ์ของเขามันไม่คงที่บางทีร้ายบางทีสงบ จนกระทั่งมีวันหนึ่งวันที่จะเปลี่ยนชีวิตของทั้งคู่ ซิกเซอร์ได้เข้าร่วมการแข่งขันหนึ่ง เป็นการแข่งขันที่เราไม่รู้ว่ามันเป็นการแข่งขันอะไรแต่เหมือนมันจะสำคัญกับเขามาก แต่การแข่งขันนั้นเขาก็แพ้แต่อันดับของเขาก็อยู่แค่ที่สอง เขาแต่จ้องไปที่ leaderboard ด้วยความ โกรธและอารมณ์ที่ฉุนเฉียว มือของเขากำแน่นจนเลือดแทบจะไหลออกมา อารมณ์ที่ฉุนเฉียวของเขามันไปทำปฏิกิริยากับสคริปต์ในตัวของเขา มันทำให้ตัวเขาติดบั๊กมีโค้ดต่างๆขึ้นมาบนตัว ตัวเริ่มขยายใหญ่ แขนขาเริ่มบิดเบี้ยว ตัวของเขาผิวเริ่มเปลี่ยนเป็นสีดำ เขาเริ่มงอกออกมา มีเปลวไฟพวยพุ่งออกมาบนหัวของเขา ตัวของซิกเซอร์เขาก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ เขาก็พยายามเก็บเก็บสิ่งที่ตัวของเขาเป็น ทุกคนต่างหวาดกลัว เขาเขามองเห็นผู้คนที่วิ่งหนีและออกห่าง เขามองเขาเป็นสัตว์ประหลาดอย่างสมบูรณ์ เขามองไปรอบด้วยความร้อนใจ และเขาก็มองไปที่นูบที่มองเขาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัวและเสียใจ เขามองไปที่นูบด้วยสายตาที่หวัง หวังให้เพื่อนเพียงคนเดียวของเขาช่วย แต่สิ่งที่นูบพูดมันทำให้เขาใจสลายทันที ซิกเซอร์ ทิ้งมันไปซะ ทิ้งไอ้สคริปต์บ้านั่นไปเถอะ โยนมันทิ้งไป ซิกเซอร์ที่ยินคำพูดที่ออกมาจากปากนูบทำให้ตัวของเขาใจสลาย คนคนเดียวที่ควรจะเข้าใจเขาได้กลับต่อต้านในสิ่งที่เขาเป็น กลับไม่เข้าใจในสิ่งที่เขาเผชิญ เขานั้นเต็มเปี่ยมไปด้วยคำถามมากมายว่าทำไม ทำไมคนเดียวที่ควรเข้าใจเขาอย่างแท้จริง ตอนนี้กลับไม่เข้าใจเขาซะแล้ว กลับต่อต้านในสิ่งที่เขาเป็น และทำไมถึงไม่คิดจะช่วยเหลือเลย นั่นคือสิ่งที่ซิกเซอร์คิด
ไม่ไม่ไม่นูบได้โปรดฉันแค่
ซิกเซอร์ ก็บอกให้โยนมันทิ้งไปไง
ทำไมล่ะทำไมนาย
ก็ฉันบอกให้ทิ้งมันไปไง
ไม่นายไม่เข้าใจฉันถ้าฉันทิ้งมัน
มันไม่ได้ช่วยอะไรให้นายดีขึ้นเลยนะ ตอนนี้นายกำลังกลายเป็นสัตว์ประหลาด
นูบ
ทั้งคู่ยืนเถียงกันจนอารมณ์ที่ฉุนเฉียวของซิกเซอร์ทำให้เขาทำสิ่งที่แย่ที่สุดเท่าที่เพื่อนคนหนึ่งจะทำได้ ซิกเซอร์ต่อยไปที่หน้าของนูบเต็มๆ นูบกระเด็นลงไปนั่งบนพื้นเลือดกำเดาไหล ซิกเซอร์ที่เพิ่งได้สติแต่มันก็สายไปแล้วล่ะ
ไม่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 นูบนูบฉันฉันฉันขอโทษ
นูบยืนหันหลัง ยืนขึ้น เขายืนขึ้นและยิและหันหลัง
ไม่ไม่ไม่นูบขอร้องละฉันฉันขอโทษฉันขอโทษ
นูบเดินหนีซิกเซอร์ไป
ไม่ได้โปรดละนูบอย่าทิ้งฉันไปนูบฉันขอโทษนูบนูบกลับมาเถอะ
นูบเดินออกไป
นูบนูบกลับมาเถอะฉันขอโทษ
ความเศร้าที่เกิดขึ้นในใจของเขา มันทำให้สคริปต์กัดกินตัวของเขาไปอีก ร่างกายของเขาขยายใหญ่ขึ้น และเขาก็มีลักษณะเหมือน skin ของซิกเซอร์ของนูบในเกม แต่มีขนาดตัวที่ใหญ่ขึ้น มีกรงเล็บและเขาที่งอกขึ้นมา เขาไม่สามารถทำสิ่งใดได้ต่อไปแล้ว เขาได้วิ่งหายเข้าไปในป่ามืดมิด แล้วก็ไม่มีใครพบเห็นเขาอีกเลย กลายเป็นตำนานของเมืองถึงปีศาจตัวสีแดงที่อยู่ลึกในป่า ซิกเซอร์จากความรู้สึกเสียใจแปรเปลี่ยนเป็นความเกลียด แต่ในใจลึกๆเขาก็ยังคงคิดถึงเพื่อนเก่าอย่างนูบ เขายังคงเชื่อว่านูบยังคงเชื่อใจในตัวเขาอยู่ แต่เขาก็ไม่มีโอกาสที่จะกลับไปหานูบเลยจนกระทั่งวันที่หนึ่งตุลาปีสองพันสิบเจ็ด เรื่องราวของซิกเซอร์หรือตำนานเกสหกหกเริ่มแพร่หลายไปทั่วโรบล็อกเซีย โรบล็อกจึงบอกให้บิลเดอร์แมนทำการแบนตัวของซิกเซอร์หรือก็คือกำจัดทิ้งนั่นแหละ ซิกเซอร์หายไปอย่างสมบูรณ์ หายไปอย่างไม่มีใครรู้แม้แต่นูบเองก็ตาม ซิกเซอร์ถูกแบนก็ได้มาอยู่ที่แบนแลนด์มิติที่เวลาผู้ที่ถูกแบนหรือถูกค้อนแบนกำจัดจะมาอยู่ที่มิติแห่งนี้ มันแตกหัก ว่างเปล่า มืดมิด ในความมืดมิดนั้น เขาก็ได้พบกับสเปกเตอร์ มันมายื่นข้อเสนอให้ซิกเซอร์อีกครั้ง
เป็นยังไงบ้างอะรู้สึกบ้างไหมที่โดนกระทำแบบนี้ ไม่โกรธหรือไง ไม่เกลียดพวกมันเหรอ
เกลียดสิ เกลียดมากด้วย
แล้วจะอยู่นิ่งๆแบบนี้ต่อไปเหรอ หรือจะปล่อยให้พวกมันมีความสุขกันงั้นเหรอ
ไม่มีทาง ไม่มีวัน
งั้นก็มากับข้าสิ มาทำให้พวกมันทราบถึงความเจ็บปวดของเจ้า
ซิกเซอร์รับข้อเสนอของสเปกเตอร์ทันที และได้เปลี่ยนชื่อจากซิกเซอร์ที่นูบเป็นคนตั้งให้ เขาทิ้งมันเหมือนกับที่นูบทำกับเขา และได้ใช้นามนักฆ่าเป็นเกสหกหกหกแทน และเขาก็ไล่ล่าผู้คนเป็นตำนานที่เล่าสืบต่อไปกับตำนานปีศาจนักฆ่าแห่ง Forsaken ที่มีราคาถึง หนึ่งพันหกร้อยหกสิบหก บาทให้พ่อมึงซื้อเถอะไอเว โอเค ทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวของ Sixer หรือ Guest หกหก ซึ่งเอาจริงๆแล้วในเรื่องที่ผู้สร้างแต่งขึ้นมามันก็ดีมากแล้วนะครับ แต่ผมเอามาขยายภาพให้คนได้เห็นชัดเจนมากขึ้น แล้วผมก็ค่อนข้างรู้สึกสงสารทั้ง Sixer กับนูบเลยนะครับ คือคนนึงก็ไม่มีโอกาสที่จะขอโทษเลย อีกคนก็ไม่เข้าใจและหลงเชื่อไปว่า อีกคนทิ้งเขาไปแล้ว ผมค่อนข้างเข้าใจความรู้สึกนั้นนะครับ แต่อย่างไรก็ดีคลิปนี้ก็ได้จบลงแล้ว ใครที่ทะเลาะกับเพื่อนก็แนะนำให้ปรับความเข้าใจกันนะครับ โอเค วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน ขอให้เป็นวันที่ดีนะครับ